วันหยุดชิลๆแบบนี้ปอจะพาไปเดินเล่นที่สวนกันค่ะ นี่เลยปอมีตัวช่วยในการดูแลต้นไม้ Big Healthy Plant วิธีใช้ก็ง่ายๆเพียงเขย่าขวดแล้วก็เปิดคลิกล็อกนะคะ จากนั้นก็สเปรย์ไปให้ทั่วต้นไม้ที่เรากำลังดูแลอยู่เลยนะคะ สูตรที่ปอใช้นี่เป็นสูตรไม้ดอกไม้ประดับนะคะ Big Healthy Plant เนี่ยช่วยให้ต้นไม้เจริญเติบโตรวดเร็ว ใบมันเงา ดอกสมบูรณ์ เพิ่มดอกเพิ่มสีสัน ฟื้นฟูต้นไม้แก้ปัญหาพืชไม่ออกดอก ปลอดภัยต่อผู้ใช้สัตว์เลี้ยงและก็สิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ นี่ก็จะฉีดให้ทั่วแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่า Big Healthy Plant เนี่ยมีโมเลกุลขนาดเล็กระดับนาโน จึงสามารถดูดซึมผ่านผนังเซลล์ได้ทุกส่วนของพืชเลย พืชสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ในทันที ส่วนประกอบหลักๆเลยเนี่ยก็จะมีสารสกัดจากสัตว์ทะเล สารสกัดจากสาหร่ายทะเล กรดอะมิโนหลากหลายชนิด และสารอาหารที่จำเป็นต่อพืช อย่างต้นนี้เลยนะคะ เพิ่งได้มาใหม่เป็นฟิโลก้ามกุ้งโกสมินนะคะ ติดด่างมานิดนึงนะคะ เรียกได้ว่าเป็นลูกรักเลยทีเดียวนะคะ นี่ก็จะเป็นฟิโลมรกตเขียวนะคะ เป็นต้นไม้ด่างต้นแรกๆเลยที่ซื้อมานะคะ รักมากตัวนี้นี่ใบมันเงาสวยงามมากนะคะ ใกล้จะให้ยนโฉมแล้วอีก 2-3 หลอดนะคะ ลุ้นด่างลุ้นด่าง ต่อมาก็จะเป็นเสน่ห์จันแดงค่ะ เสน่ห์จันแดงนี่เขาก็จะโตไวมากนะคะ ชอบแดดลำไร ต่อมาเป็นน้องมอนสเตอร่านะคะ ต้นไม้สุดฮิตของสายคาเฟ่นะคะ ยุคนี้คนรักต้นไม้คนไหนไม่มีมอนสเตอร่าถือว่าเชยนะคะ นี่ก็จะเป็นยางอินเดียด่างชมพูนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นพลูฉลุนั่นเองนะคะ เลี้ยงง่ายมากตัวเนี้ย แต่ว่าเป็นของโปรดหอยทากเลยทีเดียว เป็นกุหลาบก็ฉีดได้นะคะ สามารถบำรุงดอกให้ออกมาสีสันสวยงามนะคะ แข็งแรง ดอกเขาก็จะดกแบบนี้เลยนะคะ มีดอกทุกต้นนะคะ เลิศมาก นี่นะคะ ถ้าเราหมั่นเช็ดหมั่นดูแลเขาบ่อยๆ เขาก็จะมีใบมันเงาสวยงามแบบนี้ให้เราชื่นชมอยู่ค่ะ ปอก็จะมาฉีดปุ๋ยแบบนี้ละค่ะ ทุกๆ1สัปดาห์นะคะ สัปดาห์ละ1ครั้ง Big Healthy Plant นะคะ เขาก็จะมีอยู่ด้วยกัน3สูตรด้วยกัน สูตรที่ปอใช้เนี่ยเป็นสูตรไม้ดอกไม้ประดับนะคะ แล้วก็จะมีสูตรพืชผักสวนครัวนะคะ สูตรแคคตัสก็มีนะคะ สามารถเลือกซื้อได้ตามสูตรที่ต้องการเลยนะคะ เดี๋ยวจะแนบรายละเอียดไว้ด้านล่างนะ